ติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง ที ซี Channel กันด้วยนะครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมเข้าไปกดกันด้วยนะครับ กดหรือยังครับอย่าลืมกดนะ
ครับ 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 ขอบคุณครับ
เขาเรียกตัวตัวเห็บอะไรบางอย่างที่บนภูเขานะครับ เห็บภูเขานะครับ อ่ากัด กัดบริเวณอวัยวะเพศนะครับ เนาะ
ได้
อันอันนี้ไม่ผิดหรอกเออ
ไข่
กัด
ไม่
ไม่หยาบหรอกครับ
ได้ครับคำสุภาพครับอาจจะเพศคำสุภาพครับได้อยู่
กัด กัดบริเวณอ่าอัณฑะ
เออครับ
นะครับอัณฑะของของ impossible นะครับ
ได้ครับได้ได้
อันนี้ก็คือเป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงว่า อ่า หลังจากโดนกัดแล้วมันจะเป็นเป็นเห็บชนิดหนึ่งที่กัดแล้วมันจะฝังหัวเข้าไป คนคนภูเขาจะรู้ดีครับ เห็บตัวเนี้ยถ้ากัดตรงไหนมันจะกัดบริเวณเส้นรวมประสาททั้งนั้น
โอ้
จุดอับข้อต่ออะไรพวกเนี้ยมันจะกัดหมด
เจ็บ
โดยโดยเฉพาะในร่มผ้าของผู้ชายหรือหรือใครก็ตามที่ได้สัมผัส
มาก
ครับ
มันก็จะกัดครับ ใครมีรูเยอะมันก็จะกัดรูเยอะๆครับนะ
ไม่ใช่ลูกลุงพล
ก็
เออผมคน
หลังจาก จากวันนี้ก็
ลูกลุงพลค่ะลูก
คงอีก ก็อีกประมาณสองสามวันนะครับ
ลูกผมคนนะ
คุณธนกิจก็จะได้กลับบ้านนะครับ ก็
ครับ
รอให้พยาบาลเขา อ่าให้การรักษานะครับ แล้วก็ให้ ยาตามระยะเวลาที่คุณหมอกำหนดนะครับ ครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับธนกิจ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับครับ
สู้ๆครับครับ
ครับ
สู้ๆครับ
สู้ๆครับ